สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้อิ๋วสิพามาเบิ่งบักหวดข่านะคะ บ้านอิ๋วเอิ้นว่าบักหวดข่า เบิ่งติล่ะค่ะนี่ บ่ได้กินโดนแรงแล้วเด้อค่ะนี่ แต่กี้เราไปเก็บอยู่นำป่านะคะ อยู่บ้านเรา พู้นน่ะค่ะ ป๊าด เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าบางคนอาจจะบ่ได้เห็นโดนแล้วนะคะนี่ บางคนอาจจะบ่ได้เห็นโดนแรงนะคะ อิ๋วก็บ่ได้เห็นโดนคือกัน <laughs> ป๊าด มันใหญ่อีหลีเด้อพู้นน่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ นี่ล่ะค่ะบักหวดข่า เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ผู้ใดสิกินน่ะมากินนำกันเด้อบัดทีนี้
บักหว้าบ่แม่น
บ่ บักหวดข่า มันใหญ่แรง
อันนี้เท่าใดนี่ขายเขาเจ้าว่ามันแพงนะโลละ70
บักหวดข่าใหญ่แรง
บาท
นี่ค่ะ
4 โล 100
บักหวดข่า บักหวดข่า โอ้ย มันมาโซกัดค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งบัดขอเวลาไปกินบักหวดข่ากันเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีค่ะ